ต่อน้ำ
วิธีใช้น้ำหมักจุลินทรีย์
ยี่สิบลิตร
รสจืด
นะหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรไม่ยาก ผมก็บอกแล้วบางคนมีถ้วยตวงไม่มีถ้วยตวงไม่ต้องไปสนใจ ไปร้านค้าหน้าปากซอยซื้อกระทิงแดงหนึ่งขวด เปิดฝาเทน้ำมันทิ้ง กินได้ใช่ไหมฮะเอาได้นะโอเคครับ
อะไรนะครับพูดใหม่
หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็คือซื้อหนึ่งขวดหนึ่งขวดกระทิงแดง
เอาตัวนี้ไปใช้
หนึ่งกระทิงแดงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะไอ้เป้สะพายอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้บัวใช้บัวอย่างเมื่อกี้เนี้ยลด ใช้บัวอย่างเมื่อกี้ลดหนึ่งบัวก็เท่ากับห้าลิตรก็หนึ่งฝาฝาน้ำที่คุณกินแหละแค่นั้นเอง ไม่ยากนะแต่ถ้าเกิดจะใส่เยอะน้ำสองร้อยลิตรต่อหนึ่งลิตร ใช่ไหมถ้าเราใช้เยอะๆ คุณก็คำนวณกันหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร คำนวณไป อ่าก็คือสองร้อยลิตรเท่ากับหนึ่งลิตร เจือจางนะ
นี่คือใช้ทั้งรดแล้วก็พ่นได้ใช่ไหมครับ
ได้
พ่นใบได้ไหมครับ
ได้ครับแต่แต่อยากให้เจือจางลงอีกนิดนึงใบเนาะ
พ่นดอกได้ไหมครับ
ทางใบอาจจะเจือจางลงมานิดนึง เพราะว่าถ้าเยอะๆเขาไม่ตายหรอกครับแต่เขาจะหงอย
อืม
มันก็ยังแรงอยู่นะเพราะเราหมักอะไรแล้วอะไรแล้ว
ตัวนี้ไม่ได้กันแมลงใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ นะ ตัวนี้บำรุงดินสภาพดินนะ แล้วก็ บำบัดน้ำเสียนะหลักๆนะหมักให้ได้สามเดือนสามเดือนขึ้นไปจะอยู่กี่ปีก็ได้เรื่องคุณแต่ผมเชื่อว่าถ้าใช้ไม่อยู่ไปถึงปีหรอกครับ
อย่างถ้าเกิดใส่ในบ่อน้ำนี่ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ครับเนี่ยสาดไปเลยในบ่อน้ำเนี่ยเริ่มน้ำปรับสภาพน้ำไง
ต้องใส่เยอะแค่ไหนครับ
น้ำเริ่มไม่ดี ฮะ
ต้องใส่เยอะแค่ไหน
ถ้าบ่ออย่างเงี้ยเราไม่สามารถคำนวณน้ำได้สาดไปเลยมีเยอะก็สาดเยอะมันแค่เปลืองอย่างเดียวครับ
ไม่ต้องผสมใช่ไหมครับสาร
ไม่ต้องผสมสาดไปในบ่อได้เลย
น้ำเค็มน้ำทะเลได้ไหมครับ
เอ่อได้แต่คงไม่ทำให้คุณจืดหรอกครับ
ไม่ใช่ทำผมว่าน้ำมีน้ำทะเลแล้วมันเสียอยู่ครับหมักกุ้งอะไรไว้
อ๋อพวกนั้นเหรอก็แค่ปรับปรับสภาพได้อย่างเดียวแต่มันไม่ลดความเค็มไม่ได้เนาะ
เลี้ยงปลาทะเลอย่างเงี้ยครับ หมายว่าถ้าน้ำทะเลเสียอยู่มันจะเน่าไงครับเหมือนน้ำจืดเงี้ยครับเราน้ำตัวนี้ใส่น้ำทะเลได้ไหมครับ
เราต้องเอาน้ำจืดดันก่อนรอบหนึ่ง แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปใหม่จะเป็นน้ำกร่อย ตัวนี้ปรับได้
นะครับจุลินทรีย์ตัวนี้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำหน้าที่เหมือนกันไหมครับ
เราจะใช้เฉพาะสังเคราะห์แสงที่เรากิจกรรมที่เราทำแต่ผมบอกไว้เริ่มต้นว่าเราไม่ฟิกเรื่องนี้ใครจะทำก็ได้ใครจะใช้ก็ได้เราไม่ว่าสังเคราะห์แสงก็คืออยู่ในแสง อันนี้เราหมักในที่ มืดเพราะฉะนั้นการที่จะหมักที่มืดแบบหลักของเราไม่รู้เขาจะเป็นหรือเปล่า แต่ถามว่าทำได้ไหมได้เราไม่จำกัดนะเราไม่ปิดกั้น คุณจะเลือกใช้ได้เลยคุณอาจจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแปลงหนึ่งใช้ตัวนี้แปลงหนึ่งแล้วก็มาดูกันว่าอันไหนมันดีกว่ากัน แต่ผมไม่สามารถบอกแล้วว่าอันไหนมันดีกว่ากัน ใช่ไหมฮะแต่ที่ผมใช้ก็อยู่ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว นะ อ่ะมีคำถามอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนฐานกัน
อย่างอย่างที่เราหมักไว้เนี่ยเราใช้ได้ประมาณ หมายถึง ต้องต้องรอถ้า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 มันยุบ
อยู่ สามเดือนขึ้นไปถึงถึงใช้ได้
ถ้าไม่ไม่ฮะคือหมาย
ยุบคุณก็ใช้จนกว่าจะหมด
อ๋อคือใช้จนกว่ามันจะหมด
ครับผม
ที่นี่ใช้จุลินจุลินทรีย์รสจืดทำอะไรมั่งอะครับของที่เนี่ยครับ
ทุกอย่าง ผมถึงบอกว่าได้ทั้งบำบัดน้ำเสียให้อาหารไก่ เป็นเอ่อตัว ฮอร์โมนก็ได้อะไร
ให้อาหารไก่คือผสมน้ำอะครับ
ผสมกับอาหารเลย คลุกเคล้ากับอาหาร ไก่กินวันละหนึ่งตัวหนึ่งขีดนะฮะต่อตัว กินอ่ะสิบตัวกินสิบขีดแต่เราตักขึ้นมาห้าขีด แล้วตัวเนี้ยคลุมลงไปแล้วคลุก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 มันก็จะพอง พองแล้วเป็นไรสิบขีดไหม เพราะฉะนั้นวันเราเลยแค่ห้าขีด ตัวนี้ก็ไปช่วยบำรุงข้างข้างในเขา
แล้ว เวลาผสมน้ำรดเนี่ยครับใช้ฝักบัวรด ต้องรดนานไหมครับแล้วถ้าใช้เป็นระบบสปริงเกอร์ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
คือคุณจะใช้ระบบสปริงเกอร์นั่นคือการประยุกต์อ่ะ มันมีการประยุกต์ที่ว่าปล่อยตามสปริงเกอร์ไปเลย
แล้วต้องรดนานไหมครับจะมีผลต่อเอ่อเนื่องจากจุลินทรีย์เป็นกรดใช่ไหมครับ
อ่ามันมันอยู่ที่อัตราใช้อ่ะที่คุณจะใช้คุณคำนวณน้ำในถังคุณเนี่ยเท่าไหร่คุณใส่ตามใส่อัตราส่วน นะฮะเพราะฉะนั้นคุณ ถ้าทำตามอัตราส่วนคุณไม่มีปัญหาเลยมันอยู่ที่ว่าผมบอกคนไทย เฮ้ย เว้ยมันเป็นชีวไอ้จุลินทรีย์ไอ้นี่เว้ยเราทำเองไม่มีสารเคมีใส่เข้าไปอีก
เราเราเราใส่ค่ะอาจารย์เราสมมติเราใส่เราลดปุ๋ยหมักเข้าไปแล้วอันนี้เราต้องใส่แบบ กี่เดือนใส่ครั้งหนึ่ง
อ่าตัวนี้มันอยู่ที่ความขยัน
อ๋อ
สามวันเจ็ดวันได้หมด
เอาสามวันเจ็ดวันก็ลดที
นะแต่คนไทยไม่ไม่ไม่ฟิกเรื่องนี้หรอกบางทีเดือนหนึ่งโอ้ยังไม่อยากจะได้เลย นะ เพราะฉะนั้นบางทีผมบางทีตัวพวกผมเองก็เดือนหนึ่งก็ใช้ทีนึงเฮ้ยอีกเดือนหน้าครบวันก็จบวันไปแล้วพอถึงวันโอ้ยยังไม่มีเวลานู้นเวลานี้มันก็ยืดไปเรื่อยๆหรือไม่เฮ้ยเรามีเวลาก่อนเราก็ใส่ก่อนได้มันไม่มีปัญหา นะฮะ ตัวนี้มันอยู่ก็คือเราแล้วแต่ปรับสภาพ
นอก
ทั้งปีปีนึงบางทีเราใส่ครั้งหนึ่งหรือทำนาเราหมักดองนาปีละครั้ง ใส่ไปเลยเป็นลิตรเป็นถังสองร้อยลิตรเลยในนาให้มันหมักดองนาให้ให้ไปกัดกินพวกซังข้าวพวกหญ้าพวกอะไรให้ตายให้หมด
แล้วนอกจากหน่อกล้วยแล้วอย่างอื่นได้ไหมคะถ้าไม่มีไม่มีหน่อกล้วยอะ
อ่า จุลินทรีย์ตัวก็คือรสเปรี้ยว
อะไร
สับปะรด
สับปะรด
ส่วนมากเราใช้สับปะรด เนาะส่วนสับปะรดเราก็ไปหาตามแม่ค้าได้
เนื้อมันเปลือกมัน เนื้อเปลือก ทั้งเนื้อทั้งเปลือก
อ่าเนื้อผมว่าไม่กินเลย
สับสับปะรดนี่อัตราส่วนก็เท่านี้ใช่ไหม
เอาเอาแต่เปลือก
เท่ากันเหมือนกัน
คะ
เท่ากัน
ผมบอกว่าทุกอย่างหมักเหมือนกันหมดอัตราส่วนเหมือนกันให้จำสูตรได้ได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นพี่จะหมักแล้ว
แต่ต้องแต่ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผสมกันด้วย
อย่างใดอย่างเดียวคือไม่ให้ผสมกัน
เอาเปลือกเปลือก
เปลือกสับปะรดเนี่ยทีทีแล้วถ้ามันเนื้อเน่ามันจะเหม็นแต่พอหมักตัวนี้โอ้โหหอมมาก
สับปะรด อ่ะ
อ
หอืมกว่าตอนเป็นลูก
ม
รู้แล้ว
จริงๆ
เอาได้
ผมเคยให้ทุกคนลองดมแล้วเขาบอกหอมมากสามวันผ่านไปเองนะ ซึ่งมันหอมมากตามหลักมันต้องเฮ้ยหมักแล้วมันต้องเหม็นต้องอะไร หอมมากเลย
ใช้เปลือก
ถ้าถ้านานๆอาจารย์ถ้ามันเป็นวุ้นอะไรขึ้นมานี่ยังใช้ได้ไหมคะคือถ้าเป็นวุ้นเลย
เนื้อไว้กินอาจารย์บอกอย่างนี้ เหมือนกันครับ
จนวุ้นมันมันเริ่มคืออ่าน้ำตาลเริ่มอาหารเริ่มหมด
อ๋อ
นะฮะเราควรเติมน้ำตาลแล้วก็
เราต้องเติมน้ำตาลแล้วก็เติมน้ำไหมคะ
ก็เรายังไม่ยังไม่ต้องเติมน้ำก็เติมน้ำตาลไปก่อนสักหนึ่งกิโลให้มันมีอาหารน่ะคือง่ายเราต้องการร่างกายเราเวลาขาดแคลนแล้วก็บอกขาดน้ำเติมน้ำเข้าไปขาดไอ้เกลือก็กินเกลือเข้าไปเหมือนกันจุลินทรีย์เขาก็ต้องการอาหารเหมือนกัน
อาจารย์แสดงว่า ผมนึกว่า พอเสร็จล็อตนี้แล้วก็ทำถังใหม่ไปเรื่อยๆไม่ใช่
อ่ะก็ทำถังใหม่ไปเรื่อยๆ
ถังใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้
อ่าพอใช้เราทางทางนี้หมดเราก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ถังเดียวมันจะอยู่ได้ตลอดไป
หมดใช้ไปเรื่อย ไม่มีเติม
ทำไปเรื่อยๆ
นะ
ไม่ไม่ไม่เติม
ผมถึงบอกคุณต้องชำนาญก่อนถึงคุณจะต่อหัวเชื้อได้
หัวเชื้อนี่ได้เยอะนะได้ตั้งหลายได้เยอะมากเลยใช้ได้นานทางเนี้ย
แล้วถ้าทำถังใหม่ถังนี้คือหัวเชื้อใช่ไหมครับแล้วเราใช้เวลาหมักกี่เดือนครับ
คือเพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นขึ้นมาเรา
อ่าอย่างน้อย
เพราะเรามีหัว
ใส่แค่
หนึ่งปี
เชื้อแล้ว
ขวดกระทิงแดง
อย่างน้อยหนึ่งปีที่จะเป็นหัวเชื้อได้
กระทิงแดงต่อน้ำเนี่ยต่อน้ำยี่สิบ
อืม
หกเดือนขึ้นไปหนึ่งถึงหนึ่งปีอ่ะ
ลิตรเนี่ย
แล้วถังใหม่เราต้องหมักนานไหมครับเพราะเรามีหัวเชื้อใหม่เขาหัวเชื้อเข้ามาแล้วก็
ใช่ กระทิงแดงตัวนึงได้
ผมต้องบอกมันไม่มีผล
แสดงว่าไม่ถึงสามเดือนเลยใช่ไหมฮะ
เป็นร้อยขวดเลยตัวหนึ่ง
มันเหมือนกัน
อืม
สามเดือนเหมือนกัน
เพียงแต่เขารับประกันว่ามันจะไม่มีกลิ่นมีอะไรไม่เน่ามันได้ชัวร์ๆแต่ผมว่ามันก็ชัวร์ถ้าเราทำตามสูตรยังไงก็ชัวร์
นี่ไง ใช่นี่นี่นี่กระทิงแดงร้อยซีซีเนี่ยต่อน้ำยี่สิบ ไม่ที่เราจะไปใช้น่ะ
เออ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้ก็คุณก็ตักมานิดนึงมาใส่แค่นั้นเอง
ตัวนี้เอาไปตวง อ่าเอาตัวนี้
เปรียบเทียบใช่ไหม
ใส่เปรียบเทียบใส่ขวดกระทิงแดงเต็มขวดแล้วก็ไปเติมผสมน้ำยี่สิบลิตรก็ไปรดต้นไม้ครั้งหนึ่ง
ได้เหมือนกันเราก็ต้องลอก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 ต้นไอ้เปลือกข้างนอกออกเอาเอา
ไม่หมายถึงว่าเราใช้ครั้งหนึ่งอ่ะถ้ามันหมดเราก็ทำใหม่
ได้เหมือนกันอันนั้นคือรสจืดละ มันจะเป็นรสจืด ก็มาใช้ได้ประโยชน์ได้เหมือนกัน
นี่ถังนี้ได้ตั้งขวดกระทิงแดงได้หลายขวดนะนี่
ไม่ใช่ว่าตัวนี้แต่คือตัวนี้จะปรุงเป็นจุลินทรีย์ เพื่อจะไปต่อเชื้อต่อเชื้อหรือว่าเป็นตัวหัวเชื้ออะไรให้เราได้ดีที่สุด
ถ้ามันเป็นแล้วอ่ะ ที่บ้านทำจนเป็นวุ้นเลย
แล้วจุลินทรีย์รสจืดนอกจากเอ่อหน่อกล้วยแล้วอาจารย์แนะนำอะไรมั่งอะครับ
ต้อง ให้หัวเชื้อน้ำตาลแสดง
ก็สับปะรด
ในพื้นที่
สับปะรด
รสเปรี้ยว
รสจืดนะครับเอาเฉพาะรสจืดนะครับ
อ๋อรสจืด
ก็คือส่วนมากเราก็จะใช้หน่อกล้วยอย่างเดียวเพราะมันหาง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อ
เนาะอย่างอื่นก็จะเป็นรสจืดไปเนาะ อย่างผักตบเนี่ยผักตบผักตบเราต้องตัดรากออกนะ
เอาผักตบก็ได้อืม
เพราะว่าผักตบมัน ดูดอ่าธาตุเหล็กหรือสารพิษขึ้นไปเก็บในรากมันเพราะฉะนั้นเราควรตัดรากก่อนให้เหลือต้นกับใบ
อ่า อ่า
อ่ะเอาให้สะอาดเนาะ เพราะฉะนั้นคือใครใครมีวัตถุดิบไอ้พวกนี้ได้หมดเลย
หน่อไม้ฝรั่งช่วงรากที่เขาจะตัดทิ้ง
อ่ะมันก็จืดเนาะ
อ่า
แต่ผมว่ามันก็ใช้เยอะ บางบ้านเขาไม่มีพี่อย่างพี่โอเคพี่พี่ปลูกอยู่โอเคมันก็ได้แต่พอมันแข็งเนี่ยผมดูแล้วมันแข็ง
อ่า แข็ง
มันย่อยยาก
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันจะย่อยง่าย
อืม
หรือหนึ่งเราต้องย่อยให้มันง่ายด้วย ต้นหมากต้นฝรั่งไอ้
มันจะมันจะละลาย
ฝรั่งไอ้หมากไอ้นั่นน่ะ
ไอ
เราก็ต้องมาทุบให้มันแหลก ใช่ไหมล่ะ
อืม
ประ
เพราะฉะนั้นเอาเอาพวกนี้ดีกว่า
มันแข็ง
ประโยชน์ของจุลินทรีย์รสจืดนะครับนอกจากหมักดินเอ่อเพิ่มจุลินทรีย์แล้วทำอะไรได้มั่งอะครับ
ก็มีหลายอย่างเลย
ก็ให้ปลา
ครับ
เออเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าบำบัดน้ำเสียให้อาหารไก่
อืม
ไปเป็นฮอร์โมนได้โอ้ยมันแปรธาตุไปได้เยอะเลย
ได้หมด
พอถึงบอกว่าหมักไว้ก่อนตอนนี้เราบำรุงดินก่อน
อาจารย์ฮะ
อืม
เนาะ
อืม
นะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์นะถามนิดนึงคือพวกน้ำหมักอยู่บ้านอ่ะมันเป็นวุ้นนี่วุ้นมันยังใช้ได้ประโยชน์ได้แล้วมันออกรสเปรี้ยวมากยังใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวรอสรุปกับอาจารย์ตอนเย็นทีเนาะ
อ๋อ
นะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
<laughs>
นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ได้มาเรียนร่วมกันมีอะไรขาดเหลือตกบกพร่องก็พูดแรงไปอะไรไปก็ขอโทษด้วยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ